ท่าที่ 9 เป็นท่ากายบริหารที่ประยุกต์มาจากท่าฤๅษีดัดตน ดำรงกายอายุยืน บริหารส่วนขา มีการยึดร่างกายตามแนวดิ่ง ท่าเตรียม ยืนแยกขาแบะปลายเท้าออก มือทั้งสองข้างกำมือวางซ้อนกันที่ระดับอก แขนตั้งฉากกับลำตัว โดยมือห่างจากอก ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับย่อตัวลงช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับเขม่วท้อง ขมิบก้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆยืดตัวให้กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง